เอ้ยเอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยตดตดมาขนาดนี้ขี้ก็ไม่เหลือแล้ว
โถ่เอ้ยเอ็นเจเธอน่ะเป็นนักตดระดับกระจอกฉันน่ะเป็นนักตบมืออาชีพเลย
มืออาชีพตรงไหนเลเวลกระเท่ากันส่วนพลังตดของฉันยังมีมากกว่านายซะอีกเนี่ยเออ
ฟังเสียงตดฉันนี่
เออโอ้ย ยายาโอ้ยตดแบบซุปเปอร์ไซยาโอ้ย
เฮ้ยเหม็นชะมัดเลยเอ็นเจตดเธอ
โอ้ยโอ้ยปวดตูดไปหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอาแหละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน map ตด
ใช่แล้วตดทำลายประตู
ใน map นี้พวกเราจะต้องฝึกตดที่โถส้วมนี้ไปเรื่อยๆเพื่อที่เราจะได้ตดแข็งแกร่งขึ้น
ใช่แล้วเพราะเมื่อเรามีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นแล้วเราก็จะไปตดใส่ประตูตรงนั้นและผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นเอง
เอาแหละมาสาธิตการตดกันเลยดีกว่า เอ็น เจ ตอนนี้พลังตดของพวกเราก็แข็งแกร่งพอสมควรแล้วนะ
แต่ก่อนอื่นเลยเฮ้ยชิกกี้นายเห็นอะไรนี่เปล่าข้างหลังตูดฉันอะ
ว่าไง ข้างหลังตูดเธอเหรอหืม
เมียว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันตัวอะไรกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยโคโค่ไงแมวฉันเองว่าแต่นายเป็นระดับ professional ทำไมถึงไม่มีแมวอะครับ
เฮ้ยโอ้โหอะไรกันล่ะเนี่ยรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันไปซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน
ง่าย
ไหนขอดูหน่อยสิจะได้ตัวอะไรออกมาจากไข่ปิ้งอ้าวเฮ้ยฉันก็ได้แมวโคโค่สีดำเหมือนกันนะ
เฮ้ยขี้โกงนี่หว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเอาแหละเอาเป็นว่าเรามาตดระเบิดประตูกันดีกว่า เอ็น เจ
เข้าใจแล้วฉันก็พร้อมที่จะตดระเบิดประตูแล้วเหมือนกัน
พร้อมไหมสามสอง หนึ่งหยอ นี่ได้
โอ้โหชิกกี้ตดทีเดียวประตูพังหมดเลย
เฮ้อโหตดทีเดียวประตูพังห้าบานเลยเอ็นเจ
ว้าวว้ายอะไรอ่ะโอ้ยฉันก็ขี้ตกใจเนอะ <laughs> นี่มาดูพลังตดฉันบ้าง
ไหนลองดู เอ็น เจ ลองดู
ว้ายดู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 ปั๊บปูดไม่ต่างกันโดเด
โหแจ๋วเลย เอ็น เจ ไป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 
<laughs> เอาล่ะเราต้องทำการสะสมวินไปเรื่อยๆเลยนะ
ใช่แล้วในเกมนี้เมื่อเราตดพังประตูไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้ถ้วยมาซึ่งถ้วยเนี่ยจะสามารถเอาไป up level พวกเราได้
ว้า
เราก็จะตดแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเข้าใจไหม เอ็น เจ
เข้าใจแล้ว
ยาฮูไปเลยไปเลย
พูดโอ้โห
โอ้โห
ทะลุประตู
ตดเธอเหม็นชะมัดเลย เอ็น เจ
เฮ้ยโทษทีพอดีว่ากินส้มตำปลาร้าไปอย่าเจ็บเจ็บ
โอ้โหรีบกินผักเข้าไปเลยนะกินผักเยอะๆจะได้ไม่ตดเหม็น ตดเหม็นแบบเนี้ยโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อแน่
ชิกกี้ฉันอยากได้สัตว์เลี้ยงอันใหม่ต้องทำยังไงอะวะมาแล้วเขย่าเขย่าบัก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 ต้มว้าย
เฮ้ยได้อะไรมา เอ็น เจ เฮ้ยโอ้โหตอนนี้เธอมีสัตว์เลี้ยงสองอันแล้วว่ะเหมือนตัวที่สองจะเป็นกระต่ายนะแต่เป็นกระต่ายสีน้ำตาลล่ะ
ขออีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะขออีกอันหนึ่งเฮ้อเซ็งเลยอ่ะนายลองกดบ้างสิเพราะนายจะได้ตัวดีๆมีไก่ด้วยนะชิกกี้
โอ้เฮ้ยฉันอยากได้ไก่โอ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์จะต้องได้แล้วจังหวะนี้ไก่มาเลยไก่จงออกมา
ขอ เขย่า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 ตู้มไม่สุดยอดเลยได้ไก่จริงด้วยพูดทำไมเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้าเธอได้ไก่เหรอฉันได้กระต่ายอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเอาไก่มาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันก็ได้กระต่ายเหมือนกันฉันมีครบแล้วชิกกี้
เฮ้ยฉันขออีกสักตัวแล้วกันเอ้ยไม่พอแล้วเดี๋ยวฉันไปตดเพิ่มก่อนนะ
<laughs> มันต้องใช้กี่ตดเนี่ย
ใช้สี่ตดในการเปิดไข่หนึ่งฟองอะ
โอ้ย easy โอ้โหชิกกี้ฉันได้ห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ
ฮะได้สัตว์เลี้ยง ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเหรอ
เออดูสิได้เรนเดียร์ด้วยอะกวางข้างล่างอะ
เดี๋ยวนะ กวางเรนเดียร์นั่นมันตัวที่หายากที่สุดในไข่ใบนี้เลยไม่ใช่หรอ
โอ้ก็แง่แล้วสิก็เพราะพี่มันคนเทพคนเทพก็คือเทพเทพยังไงก็คือเทพเรียกว่าเทพอยู่วันยังค่ำเพราะว่าคนเทพอย่างฉันฉันก็เลยมีแต่สัตว์เทพยังไงล่ะ
โอ้โหมาเป็นแล็บเลยมีสัตว์เลี้ยงตั้งสี่ตัวแป๊บหนึ่งนะ เอ็น เจ เดี๋ยวฉันขอฟาร์มตดก่อนอืมโอ้โหไม่ไหวแล้วแบบนี้
โอ้ยนี่นี่ชิกกี้
ฮะ
นายแกะของขวัญหรือยังอ่ะ
ของขวัญอะไรอ่ะ
โอ้ยก็ทางของขวัญที่แบบเวลานายเข้าเกมมานะเขาก็จะมีแจกอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวฉันขอลองเปิดของขวัญดูก่อนนี่ไงโอ้โหเจอของขวัญเยอะจนตดแตกเลย เอ็นเจ
โอ้โหยก็บอกแล้ว
อย่างนี้นี่เองว้าวโอเคได้ของมาเต็มเลยเอาล่ะเดี๋ยวฉันไปเปิดสัตว์เลี้ยงก่อน
โอ้ยชิกกี้ตัวอะไรเขียวๆอ่ะ
เฮ้ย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 ช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ชิกกี้ทำไมนายมีตัวเขียว
เฮ้ยช่วยด้วยตัวอะไรมันตามฉันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเขียวปีมีตาเดียวด้วยประเด็นคือมันมันน่าจะเป็นของแรมากเลยนะชิกกี้
โอ้อยู่ดีๆฉันก็ได้สัตว์เลี้ยงโรโบคอปไซคอปอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ
ว้าวฉันก็อยากได้เหมือนกันทำไมนายถึงได้ก่อนฉันล่ะเนี่ย
อ๋อมันอยู่ในกล่องของขวัญนะ เอ็น เจ ลองกดเปิดดูสิ
โอ้ยอยากเข้าไปนั่งโถส้วม วี ไอ พี จังเลยชิกกี้ดูสิโถส้วมทองคำอ่ะ
โถส้วมทองคำนี่นั่งแล้วจะตดทองคำหรือเปล่านะ เฮ้ย เอ็น เจ ไปเลียโถส้วมทำไม
เฮ้ยฉันแค่เช็คเฉยๆว่ามันโถส้วมทองจริงหรือเปล่าหรือว่าทองเก๋อะ
เฮ้ยอย่าไปเช็คอย่างนั้นสิสกปรก
โอ้ยแหมเอาละมาเก็บสะสมตดกันต่อเลยไอ้ยปูดโอ้ย
โอ้โห ดีแน่ เอาเป็นว่าไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า เอ็น เจ ตอนนี้ประตูได้เปิดออกแล้วนะ
โอ้จริงด้วยแฮะงั้นไปลุยกันเล
ลุยเลยเอ้ยโอ้นี่ไงโถส้วมตดเลเวลสอง
ย ว้าวฉันไม่เคยเห็นโถส้วมตดเลยว้า
โอ้ตดทีได้อย่างเยอะเลย
วโอ้ โหจ๋อจ๋อ
โอ้โหเออ
จ๋อ ว้า
เออ
ย โอ้ยบอกว่าเราเกิดใหม่ได้แล้วนะเนี่ย
ไปไปมามาฉันเริ่มสงสารสัตว์เลี้ยงที่อยู่ด้านหลังแล้วแล้ว
ฮะ
เอ็น เจ
ชัดแล้วคงพูดว่าโอ้กินลาเวนเดอร์โอ้ยอยากจะอ้วก
เอาแหละมาพังประตูนี้กันเลยด้วยตดของพวกเรา จอ
ขยับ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 ปุ้งวายตัวกระจอกสุดเลยเสียใจ
เฮ้ย เอ็น เจ มาดูกำแพงพวกนี้สิมันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ว้าหุยจริงด้วยอะชิคกี้มันเออตดธรรมดาของพวกเรามันจะไม่ค่อยพอแล้วแฮะ
โอ้ยนั่นสินะสงสัยจะต้องอัปเกรดเลเวลตดแล้ว
โอ้
จอ
ว้า
โอ้
โอ้ยชิคกี้ถ้าเป็นตดนายเหมือนซุปเปอร์สายยาเลยอะขอขออีกทีได้ไหมเบ่งให้ดูได้ไหม
โอ้
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ตดพื้นสะเทือนเลยฉันบอกเลยดิอืมเฮ้อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วชิกกี้เฮ้ยชิกกี้นายลืมกดไข่อีเวนต์นะ
ไข่อีเวนต์เหรอ
เออ
อ๋อมีโอกาสได้ของ rare ด้วยสินะ
ดูดูดูสัตว์เลี้ยงฉันเขียวไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหจะได้อะไรซอมบี้มาแล้วเนี่ย
โอ้เหมือนจะเป็นหมาซอมบี้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ
โอ้อันนั้นมันระดับ rare สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอาล่ะฉันอยากได้ตัว โอ พี จังเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มา สาม สอง หนึ่งเฮ้ยอ๋อออกมาเลย rare rare ระดับเทพย่อ
ว้า วสุดยอดสงสัยจะได้ตัวเดียวกันละสิ
ไม่ใช่อันนี้ตัวกากสุดเลยอะเอ็นเจ
ว้าย <laughs> กากจริงๆด้วย
โถ่เอ้ย
ปูดไปเก็บวินก่อนปูด
อย่างนี้นี่เองพวกสัตว์เลี้ยงน่ะนะจะทำให้เราสามารถอัพเลเวลตดได้เร็วขึ้น
โอ้ถ้าเกิดเราไปนั่งโถส้วมแล้วมันก็จะไวขึ้นเหรอ
ใช่แล้วอย่างตัวซอมบี้ที่ฉันเพิ่งได้มาเมื่อกี้เนี่ยบวกตดตั้งสี่ร้อยต่อค้รั้งแน่
โอ ตัวไหนเนี่ยบวกหกร้อยเนี่ยโอ้โห ตดแรงขนาดนี้ทีเดียวปูดปูดพังแน่นอนปูดตูดเราเนี่ยพังแน่นอนโอ้ย
โอ้ โหในตอนนี้ฉันตดทีได้ห้าร้อยแสดงว่าสัตว์เลี้ยงของเธอแรงกว่าฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วฉันตดได้ทีละหกร้อยเลยนะ
โอ้โหเอาเป็นว่า
อุ้มหุยเรียบร้อยทีเดียวประตูพัง
ว้าวโอ้โหฉันก็ทีเดียวพังแล้วเหมือนกันเอาแหละไปด่านต่อไปกันดีกว่า เอ็นเจ
Let's go
โอ้ยเดี๋ยวนะเราเดินผ่านไปได้เรื่อยๆเลยนี่นะตามมาเร็วตามมาเร็ว
เฮ้ยชิกกี้แถวนี้ไม่มีสัตว์เลี้ยงเหรอ
เดี๋ยวนะเธอจะสุ่มทุกด่านไม่ได้นะมานี่เร็ว
เอ้ยเฮ้ยสัตว์เลี้ยงมันของดีนะ
เอานี่ไงนี่ตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงให้สุ่ม
ไหนว้าวเดี๋ยวเขาดูหน่อยอ๋อหน้าตาเอ้ยแต่ช้างนี่ฉันมีแล้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ยโอ้โหแสดงว่าช้างของเธอนี่แรมาสามเลเวลเลยเหรอ
จอกจะตาย
กระจอกตรงไหนอะฉันอยากได้
เขย่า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 ตุ้มช้างขอล่องได้ช้างอีกแล้ว
เอ็นเจตรงนี้เหมือนว่าเราจะต้องใช้เจ็ดร้อยห้าสิบ win ถึงจะไปด่านต่อไปได้นะ
โอ้ โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบวินโหยจะบ้าหรือไงอ่ะมีไม่พ้อหรอกนะ
โอ ย แล้วประตูพวกนี้อย่างแข็งเลยอะฉันตดทีเดียวไม่แตกอือนี่แน่โอ้โหอือนี่แน่โอ้ย
โอ้ ย โอ้ เพิ่มพลังตดเพิ่มพลังตดโอ้โหหมื่นสามเดี๋ยวปูดปูดเฮ้ยประตูมันแข็งแกร่งมากเลยอะชิกกี้
ใช่แล้วแหละเราจะต้องอัพพลังตดของเราเพิ่มไปมากกว่านี้ยอ
สปินได้เพราะฉะนั้นฉันสปินก่อนล่ะทำไมพลังตดเรามันไม่แข็งแกร่งพอหรือไงอะ
ถ้าอยากจะให้พลังตดแข็งแกร่งนะนะเอ็นเจเธอจะต้องมาฝึกตดที่โถส้วมเยอะๆมากกว่านี้
ไง
มากกว่านี้ยอ
ว้ายว้ายโอ้ยชิกกี้รู้สึกวันที่กินไปทุกเช้านี่หายหมดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็นเจพอสังเกตดูดีๆแล้วบนหัวของเธอระดับของเธอไม่ใช่
ฮะ
beginner แล้วนะไม่ใช่เริ่มต้นแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นระดับ noob อะ
โอ้ยมันดีไหมเนี่ยมันโดนด่าว่าพวกระดับกากเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่า noob น่าจะเก่งกว่า beginner นะ
โอ้ก็จริงแฮะว้ายชิกกี้นายนี่กระจอกจะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยรอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันกำลังจะกลายเป็น noob แล้วโหโหเฮ้ย
โว้ยโว้เบ่งที่เบ่งขี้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 
เดี๋ยวดิเอ็นเจเบ่งตดไม่ใช่เบ่งขี้
อ๋ออย่างนี้นี่เองพูด
อุ้ยโอ้โหตดแข็งแกร่งขึ้นหยอ
ง
เอาแหละเดี๋ยวฉันจะทำการสุ่มเจ้านี่มั่งนะสัตว์เลี้ยงน่ะ
โอ้ยน่าจะสุ่มหรอมันใช้ตั้งร้อยห้าสิบเลยนะชิกกี้
สุ่มสิฉันจะได้แข็งแกร่งขึ้นเร็วกว่านี้เอาละ ได้ช้างเหมือนกันเลยอ่ะโอ้ยอย่างน้อยๆช้างก็ดีกว่าเลเวลแรกแล้วนะเอาแหละขออีกสักใบหนึ่งหยอ
ก็ใช่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหได้ลิง
โอ้ยชิกกี้ลิงเหรอโอ้ยดีกว่าของฉันนี่ก็ฉันยังไม่ได้ลิงเลยอ่ะโอ้ยชิกกี้ไข่อีเวนต์ไข่อีเวนต์เก็บได้แล้วหวังว่าจะได้ตัวดีๆมาเพิ่มนะเนี่ย
โหแจ๋วเลย
ว่าขอดีๆขอดีๆขอดีๆไม่เอาซ้ำไม่เอาซ้ำก็โอ้ยได้ซ้ำเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยเจ้าตัวนั้นน่ะดีกว่าที่ฉันใช้อีกนะมันไม่ใช่ตัวกากสุดนะ
งั้นเดี๋ยวมาลองดูกันจากหกร้อยจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่อุ้ยพันหนึ่งชิกกี้
เฮ้ยขอขอเปิดบ้างขอเปิดบ้างเฮ้ยขอดีๆบ้างได้ไหมอ่ะเฮ้ยชึบโอ้โห
โอ้ ย
ฉันได้ตัวกากสุดอีกแล้วเอ็นเจ อะไรกันล่ะเนี่ย
ทำไมนายถึงชอบได้ตัวอย่างนั้นนะฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ฉันได้แต่ตัวกากโอ้โหเอ้ย
โอ้ยโหอย่างนี้แปลว่าฉันก็โหดกว่านะสิฉันตดออกมาทีละพันเลยอ่ะ
โอ้ฉันตดไม่ถึงพันนะเอ็นเจ
นายเท่าไหร่อ่ะ
เก้าร้อยอะเซ่
โอ้ยก็ไม่แย่หรอกนะแหมทำเป็นพูดไปห่างกันแค่นิดเดียวเองเอาล่ะฉันจะไปตดแล้วนะพูดย่าฮ่าฮ่าชิกกี้ผ่านแล้วทีเดียว
โอ้ยตรงนี้ชิวๆเอ็นเจไปที่ด่านต่อไปกันเลยดีกว่า
เลยเลยดีกว่า
โหยแบบนี้เราสามารถเดินผ่านไปได้แบบเอ้ย
โอ้ ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ยอันต่อไปตั้งพันห้า
อุ้ยดูไข่ตรงนั้นสิมันจะต้องโหดมากแน่ๆเลยอยากได้อะอยากได้
โอ้ยรีบเก็บไปถึงพันห้าดีกว่าถ้างั้นน่ะ
พันห้าพันห้าว่าแต่ว่า
เออ
โอ้ยชิกกี้มีแต่ตัวเขียวๆเต็มไปหมดเลยอะนายดู
เออโอ้โหก็สัตว์เลี้ยงซอมบี้ฉันน่ะเซ่แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงตาเดียวด้วยนะ
โอ้เออจริงของนายแฮ
ของเธอก็เขียวไม่แพ้ฉันหรอก
<laughs> เออของฉันมีตัวนี่อยู่ตัวเดียวเองอะว่าแต่ตรงนี้ไม่มีอย่างนั้นหรอสิ่งที่เรียกว่าไข่นะอ๋อนี่ยังไงล่ะ
โหตรงนี้มีไข่ขายด้วยเหรอ
โอ้ยไข่ฉลไข่ฉลามอะ
ไข่ฉลามอันนี้มันไม่ใช่สุ่มนี่นะอันนี้มันได้แค่ได้แบบได้ได้ไข่เลยอะ
ได้ไข่เลยว่าแต่ว่ามันดีไหมอะดีกว่าช้างที่ฉันมีอยู่ไหมเนี่ยฉันชอบสีฟ้า
แต่โหแต่พลังตดแสนหนึ่งของพวกเราก็สามารถพังประตูได้ชิวๆเลยนะ
ว้า วน่ารักมากเลยอะฉันไม่ได้ซื้ออะไรทั้งนั้น
เอ๊ะอย่าบอกนะเธอซื้อสัตว์เลี้ยงมาแล้วอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยซื้อที่ไหนอะ
โอ้โหได้ไงตัวฟ้าฟ้าขนาดนั้นบอกไม่ได้ซื้ออย่างนั้นเหรอ
<laughs> พูด
บวกเยอะไหมอะเอ็นเจตัวฉลามอะ
เออฉันก็ไม่แน่ใจแฮะ
ฉันรอไปซื้อด่านต่อไปดีกว่า
โอ้งั้นฉันเก็บพลังตดรอแล้วกัน
ฮะชึบ ฮะชึบ
ฉันว่ามันจะดีกว่านี้นะถ้าพลังตดเรามีสักสามสิบล้านน่ะ
โอ้โหสามสิบล้านเธอจะไปดาวอังคารหรือไงอะ
เอาตดทีเดียวปุ้งปุ้งปุ้งพังหมดเลยอ่ะ
เอ็นเจฉันสามารถไปด่านต่อไปได้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ย อ้าชิคกี้อย่าทิ้งฉันไป ฉันไปไม่ได้มีไม่ถึงพันนะ
เฮ้ยรีบเก็บสิเอ็นเจฉันว่าตอนเนี้ยเธอสามารถตดพังประตูได้แบบชิวๆเลยนะ
เป็นเพราะว่าฉันเอาเหรียญเอาถ้วยไปสุ่มมาสิ
โอ้ยก็เห็นไหมล่ะฉลามสีฟ้าๆวิ่งตามตูดเธออยู่อะนั่นแหละคือเหตุผลนะ
เออ ก็นั่นน่ะสิเอาล่ะฉันมาแล้ว
โอ้ยฉันนั่งตดรอเธอตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้โห ชิคกี้นายมันขี้โกงอ่ะ
เธอตดได้ทีละเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เฮ้ยได้ทีละพันหนึ่งอ่ะพันหกสิบเก้าพันหกสิบเก้า
ฉันว่าถ้าเกิดว่าฉันสุ่มแล้วได้ไข่ของตัวใหม่มาเนี่ยอาจจะตามเธอทันก็ได้นะลองสุ่มดูเลยดีไหม
ก็ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวฉันก็จะสุ่มเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนะ เอ็นเจ พอสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย
ไม่เออ
นี่มันด่านสุดท้ายแล้วนี่นะ
เฮ้ยจริงด้ว ด้วย
แต่ว่าเราจะต้อง rebirth ทั้งหมดสามครั้งถึงจะไปโลกต่อไปได้
โอ้ยมีโลกต่อไปด้วยเหรอเราจะไปตดกันในกาแล็กซี่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแจ๋วเลย นั่นสิเหมือนจะเป็นปืนใหญ่ยิงไปที่โลกอื่นจริงด้วยเอาแหละเป้าหมายของเราคือการ rebirth เอ็น
อ๋อ
เจ
เข้าใจแล้วโอ
แต่ว่าตอนเนี้ยนะสุ่มไข่ก่อนละกันเอาล่ะจะสุ่มแล้วนะ
้
เอ็น เจ ไข่ลาวามาเลยมาเลยหยอเฮ้ยโอ้ เอ็น เจ ฉันได้ตัวกระจอกมาอีกแล้วอะ
ได้ตัวอะไรอ่ะ
ได้ Nightmare หมีสีดำตอนกลางคืนน่ะเฮ้ยเป็นหมีดำเป็นระดับกากสุดในไข่นี้อีกแล้วเฮ้ยทำไมฉันได้แต่ระดับกากสุดอะ
ว้ายน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยหมีดำอ่ะคุณโรบุตะน่าจะอร่อยนะ ฉันขอขอซ่อมบ้างขอซ่อมขอซ่อมฉันขอซุ่มบ้างสิ
<laughs> ทำไมเนอขนาดนั้นนะ
นั่นน่ะสิโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เอาไข่ดำไม่เอาไข่ดำไม่เอาไข่ดำตุ้มดำปี
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ็น เจ นั่นมันแมวดำไม่ใช่หมีดำ
เอาเหรอเฮ้ยตกใจเห็นดำๆเหมือนกัน
แมวดำนั่นมีโอกาสได้แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะ
ว้าวแล้วดูสิเนี่ย
ทำไมเธอได้แต่ของดีๆอะ เอ็น เจ
ไม่เห็นจะได้ดีตรงไหนเลย
อย่างน้อยก็ดีกว่าฉันทุกใบเลยอะ
ฉันไม่อยากได้ดำๆอ่ะฉันอยากได้แบบว่าตัวแดงอ่ะ
ตัวแดงมันมีแค่ตัวเดียวแล้วโอกาสแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จะเวอร์เกินไปหรือเปล่า
โอ้มันลึกกึยมันลึกกึยป้อมไม่น่าเลยชีวิตฉันอยู่ดีๆไม่ว่าดีอยากจะเสียถ้วยจากเจ็ดร้อยเหลือสี่ร้อยเศร้า
<laughs> แสดงว่าได้หมีสินะ
จากตอนแรก หนึ่งพัน ตอนนี้พลังตดของฉันอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหมือนเดิม หนึ่งพันหนึ่งร้อย
เฮ้ยไม่เพิ่มเลยเหรอ
นิดๆ
เอาแหละทีนี้เธอก็สามารถ rebirth ได้แล้ว เอ็น เจ
โอ้ยแต่ฉันยังไม่อยากไปเกิดใหม่เลยอ่ะฉันขอสุ่มอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเอ๊บเอาล่ะเพราะว่าฉันอยากจะได้เจ้าตัวแดงมากจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเจ้าตัวแดงฉันก็บอกแล้วไงว่ามันแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มันได้ยากมากเลย
ก็ฉันอาจจะเป็นคนโชคดีคนนั้นก็ได้นี่นาในจังหวะที่เราอะมาถึงได้ตั้งเก้าสิบวินได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องฟาร์มหรือเปล่าล่ะ
หรอที่เธอพูดมาก็จริงแฮะ
ใช่ไหมล่ะตอนนั้นที่มีโอกาสขนาดนี้เราต้องได้สิเจ้าตัวแดงแล้วเราก็ไปเกิดใหม่เราก็จะกลายเป็นคนโกงที่สุดยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เองสุ่มให้ได้สัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดก่อนค่อยไปเกิดใหม่สินะ
ใช่แล้วก่อนจะไปเกิดใหม่ที่ต่างโลกก็ต้องเป็นคนที่ดีที่สุดสิ
เอาล่ะ เอ็น เจ เหมือนว่าไข่อีเวนต์จะได้แล้วนะตอนเนี้ยสามารถเปิดได้อีกรอบนึงแล้ว
เฮ้ยมีตัว โอ พี ด้วยอยากได้จังเลยขอ โอ พี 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 ที่ไหนล่ะผีชัดๆเลยเนี่ยตัวกากเลยอะชิกกี้
โง่ยงั้นฉันขอบ้างอยากได้ตัว โอ พี ขอแบบโหดๆเทพๆเลยอย่าเออ
โอ้ย ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม้ได้ตัวเดิม
เฮ้ยทำไมฉันได้ตัวกากหมดทุกอย่างเลย เอ็น เจ
งาก็นั่นนะสิว้าวตอนนี้พลังตดฉันเพิ่มมาเป็นพันสี่แล้วใครจ๋ารอพี่ก่อนนะใครจ๋ารอพี่ก่อนเอาล่ะขอสุ่มสักทีหนึ่งเผื่อจะได้เลยเออเขย่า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 โตโมโหยหน้าตาคุ้นๆนะเธอเนี่ย
ได้อะไรอะ เอ็น เจ
ไอ้แมวดำอีกแล้วนะสิ
ก็ยังดีกว่าตัวหมีดำของฉันนะ
โอ้ยเซ็งชะมัดเลยเฮ้ยเฮ้ยชิกกี้นายมาเดินพวกใหม่ฉันหน่อยเด้
เอ๊ะได้ตัวอะไรมา เอ็น เจ เฮ้ย
โอ้ยมันเขียนว่า โอ พี ฟรีอะฉันก็เลยกดมาได้นะสิ
โอ้ โอ พี ฟรีอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันก็ต้องได้มั่งอะสิ
เออไหนดูซิว่าพลังตดฉันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่อุ้ยพันหกจากพันสี่เลยอะ
โอ้ยเหมือนจะเคลมได้หลายตัวด้วยนะ
เว้ ว
เฮ้ยสัตว์เลี้ยงของพวกเรานี่มันคืออะไรกันเนี่ยเขียวๆฟ้าๆเนี่ย
นั่นน่ะสิโอ้ยของฉันกับน้องนายนี่เหมือนกันเป๊ะเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป๊ะของฉันมีแต่วัวของเธอมีตัวแมวที่มีแอปเปิลบนหัวด้วยอะ
อ๋อเข้าใจเร็วเอาล่ะนี่แหละหมดตูดลูกสุดท้ายของฉันฉันจะสุ่มอีกสองลูกสุดท้าย ตุ้มดำปีไหนแบ
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาของดำไม่อยากได้แล้วโอ้ยจบแล้วชีวิตฉัน
เอาแหละตาฉันเดี๋ยวฉันขอลองบ้างเอ็นเจ
เฮ้ยฉันไม่อยากรู้เลยว่านายได้อะไรอ่ะฉันรู้สึกมันไม่ยุติธรรมอ่ะ
อืมขอที่มันไม่ใช่ตัวกากสุดได้ไหมอ่ะเออได้ตัวกากสุดอีกแล้ว
ง่ายมีเพื่อนล่ะ
ไม่เป็นไรฉันจะเปิดให้หมดเลยหน่อยแน่ย่อตัวกากสุดอีกแล้ว
ไม่ เหมือนกันเป๊ะ
ขออีกสักรอบนึงหมดตูดแล้ว
โอ้ยคุณทำไมนายมีเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ฉันเก็บสะสมมาเพื่อจะได้อย่างอื่นที่ไม่ใช่หมีดำเฮ้ยหมีดำอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยรอบสุดท้าย
โอ้ยเยอะเกิน
อย่าแมวดำ
ทำไมเราพวกเราถึงได้แต่ว่าว่าแมวดำกับหมีดำล่ะเนี่ย
เฮ้ยเอาล่ะเอ็นเจฉันเศร้าฉันจะไปเกิดใหม่แล้วนะ
เข้าใจแล้วฉันจะตามนายไปเกิดเดี๋ยวนี้แหละแต่ขอลูกสุดท้ายก่อนไม่อยากได้หมีดำเลยอ้าวโอ้ยได้หมีดำไปเกิดใหม่ดีกว่าตายดีกว่า
<laughs> เออโอเค rebirth เรียบร้อยโอ้โหตอน
โอ
ในต้อนนี้เรามีพลังตดแค่หนึ่งเองไงเอ็นเจ
ย พลังตดหนึ่งจะไปสู้อะไรใครเขาได้เนี่ย
งั้นก็ต้องฝึกเพิ่มยังไงล่ะหยอ
โอ้ย
เอาแหละตอนนี้ rebirth ได้อีกรอบนึงแล้วเอ็นเจเป็นไงล่ะ
งั้นก็ลีเลยสิป้าบเกิดใหม่ต่างโลก
ด้วยความที่เราเตรียมสัตว์เลี้ยงไว้เยอะๆแล้วเนี่ยในตอนนี้การ rebirth ก็ easy สุดๆไปเลยนี
งา โถ่เอ้ยการ
่
rebirth จะไปยากอะไรใช่ไหมล่ะ
โอ้โหดูสิแป๊บเดียวหลอด rebirth ขึ้นอย่างเร็วเลย เอ็น เจ
ว้าย
อีกนิดเดียวก็จะ rebirth ได้อีกแล้วโอเค rebirth ได้แล้ว เอ็น เจ ไปเลยชึบเรียบร้อยในตอนนี้พวกเราก็ rebirth ครบสามรอบแล้ว
โอเคครบแล้ว
ฮ่าเป็นไงล่ะเพียงเท่านี้ก็สามารถไป map ต่อไปได้แล้ว เอ็น เจ
พุ่งทะยานไปสู่ฟากฟ้า
Let's go
วู้